สวัสดีครับพบกันที่ช่อง sportnewsTDED อีกเช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าวเฮียวีโกกลับถิ่น ilkay gündoğan ilkay gündoğan หวนซบทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังอำลาบาร์ซ่ารับสุดปลื้มได้กลับถิ่นเก่าชูเป๊ป กวาร์ดิโอลาเป็นกุนซือที่เจ๋งที่สุดในโลกและช่วยให้นักเตะพัฒนาขึ้นทัพเรือแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกประกาศยืนยันคว้าตัว ilkay gündoğan กองกลางมากประสบการณ์ชาวเยอรมันกลับคืนถิ่นเอติฮัดสเตเดียมอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมดาวเตะวัย สามสิบสาม ปีไม่มีชื่อลงเล่นเกมลาลิก้านัดเปิดสนามที่บาร์เซโลนาบุกไปชนะบาเลนเซีย สองประตูต่อหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาก่อนที่บาร์ซ่าจะตกลงปล่อยออกจากทีมแบบไม่มีค่าตัวกุนโดกันเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเวลา หนึ่ง ปีหรือจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมออปชั่นสามารถขยายได้อีก หนึ่ง ปีและจะได้สวมเสื้อหมายเลข สิบเก้า ลงเล่นให้กับเรือใบสีฟ้าในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ กุนโดกันเผยหลังเปิดตัวว่า เจ็ด ปีที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นช่วงเวลาแห่งความพึงพอใจอย่างแท้จริงสำหรับผมทั้งในและนอกสนามผมเติบโตทั้งในฐานะบุคคลและผู้เล่นพัฒนาความสัมพันธ์พิเศษกับแฟนบอลซิตี้และมีความสุขกับความสำเร็จอันน่าทึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่พิเศษในชีวิตของผมการได้มีโอกาสกลับมาที่นี่มีความหมายมากทุกคนรู้ถึงความเคารพที่ผมมีต่อเป๊ป กัวร์ดิโอลาเขาเป็นผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลกและการทำงานร่วมกับเขาทุกวันทำให้คุณเป็นผู้เล่นที่ดีขึ้นกุนโดกันกล่าวทั้งนี้กุนโดกันเป็นนักเตะคนแรกที่เป๊ปดึงตัวมาเสริมทัพตอนเข้ามาคุมแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อปี สองพันสิบหก และร่วมกันคว้าแชมป์มากมายรวมทั้งเป็นกัปตันทีมตอนคว้าทริปเปิลแชมป์เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยก่อนย้ายไปอยู่กับบาร์ซ่าเมื่อปีที่แล้วเอาละครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง sportnewsTDED ของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ